นี่บอกฮุนเซนบอกแล้วถ้าสร้างรั้วรบกันแน่เฮ้ยมันไม่เกรงใจเรือปืนกูเลยเรือปืนกูเนี่ยนะ ขอโทษนะ เอ้ยไม่ต้องกลัวนะไม่เหมือนโดรนนะโดรนไปมันก็ยิงสอยได้ยิงให้โดรนร่วงกูปืนเรือนะมึงสอยลูกปืนไม่ได้ตุ้งลูกปืนออกไปมันจะยิงลูกปืนให้ตกได้ไงว่ามึงแม่นขนาดยิงลูกปืนโดนเหรอไอ้ควายแล้วลูกปืนเนี่ยเขาไม่ได้มีควบคุมด้วยไอ้ไอ้ไอ้นำทางด้วยคลื่นวิทยุมึงเอาอะไรมาจับปล่อยตุ้งแม่งก็จบแล้วตั้งศูนย์ไปเถอะนะเจ้าไปแต่ไปตามใจของเจ้าเลยอ้าวฮุนเซนบอกแล้วเตือนรบกันแน่มึงไปรบกันเลย เฮ้ยแต่รบเก่งนะฮุนเซนรบเก่งตาเหลือข้างเดียวแล้วมันเลยยิงปืนแม่นเตือนรบกันแน่ถ้าสร้างรั้วรอบปราสาทตาเมืองธมถือเป็นสงครามที่ไทยก่อเออมึงก็บอกสิมึงก็บอกเลยสิว่าเมืองไทยเคยเป็นของมึงมึงควรจะมายึดเมืองไทยไปเมืองไทยต้องอยู่ใต้มึงมึงก็เอาให้หมดสิแล้วมึงไม่ประกาศไปเลยอเมริกาก็อยู่ใต้มึงเออเอาเข้าไปดิเอาให้หมดเลยเอามาละเออมหาสมุทรแปซิฟิกก็เป็นของมึงเออมึงไม่เอาอ่ะเออเอาอย่างนั้นเลยไหมมึงก็ประกาศให้หมดเลยเนี่ยดอนดอนทาวเวอร์ก็เป็นของมึงเอาดิไอ้เวรเลยข่าวหลุดออกมาแล้วเจรจาภาษีทรัมป์แลกฐานทัพอธิปไตยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับเราเสียอธิปไตยนะครับการตั้งฐานทัพเสียอธิปไตยยังไง ก็ถ้ามาตั้งสมมุติ สมมุติว่ามาตั้งพังงา จีนเขาคงไม่ค่อยชอบว่าสหรัฐมาตั้งตรงพังงามันบังทางออกเลยเพราะจากพังงาตรงออกไปก็เจอ ประเทศอินเดียแล้วก็เข้าไปทางใต้โคชินจากโคชินอยู่ในรัฐคาเรล่าก็เลยออกไปทางโน้นเลยศรีลังกาทางโน้นนะนายภูมิธรรมโว หากอุ๊งอิ๊งรอดคลิปเสียงฮุนเซนเรตติ้งพุ่งเมินที่ลาออกเอาดูในภูมิธรรมเฮ้ยในภูมิธรรมนี่น่าไปเป็นซูโม่นะดูผมกันดิใส่น้ำมันมันแผลบเลยเหมือนซูโม่ซูโม่ใส่น้ำมันกำแผลบเลยนี่ถ้าเบิกแค่เก้าจุกด้วยนะเหมือนซูโม่เลยเออไม่เลวนะเออซูโม่รวยด้วยอ่ะแล้วน้ำหนักก็ประมาณร้อยหนึ่งแกน่าจะใกล้ถึงนะเป็นได้นะเออไปอยู่ญี่ปุ่นใช้ชื่อภูมิธรรมโตะเออเป็นซูโม่ได้นะเป็นได้นะเนี่ยเออตัวใหญ่ด้วยไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่ โพเมินโพจี้ลาออกก็ไม่ต้องออกอู้แค่ใส่น้ำมันเหมือนซูโม่เลยจริงๆวะเฮ้ยกูคิดได้ไงวะเนี่ยเออเหมือนเลยแต่ว่าไม่ได้ก้าวจุกแค่นั้นเองนี่กำลังแข่งขันซูโม่เลยวันนี้วันนี้วันอังคารวันที่ วันวันนี้วันอะไรวะวันอังคารใช่ไหม วันอังคารก็เริ่มวันอาทิตย์จันทร์อังคารสามวันเขามีสิบห้าวันดูเลยทางช่อง ดูทางช่องของญี่ปุ่น เอ็น เอช เค เอ่อมีโยโกซุนะสองคนเลยโยโกซุนะนี่คือ top ของญี่ปุ่นก็เลยอันดับแรกโอ้โหจะขึ้นไปถึง rank นี้ได้สุดยอดต้องมีพิธีใหญ่โอ้โหทำแล้วเวลาใครเกษียณจากซูโม่ก็จะร้องไห้โดนตัดจุกชับเออนี่แหละเอ้ไม่เลวไม่เลวนะไม่เลวนะซูโม่คุณอนุทินมาแฉรัฐบาลมีเงินทอนเบี้ยวแจกเงินดิจิตอลไปทำก่อสร้างกว่าแสนล้านเอาจริงเปล่าจริงเปล่าหนูจริงจับเลยจับเลยจับเลย